แก้สมการเศษส่วน 5 ชั้นแบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โห ข้อนี้ <laughs> เศษส่วนของม.1 นะฮะสมการของม.1 เนี่ยทำยังไงดีครับข้อนี้ เริ่มต้นนะครับนะเดี๋ยวเราหาค่า x ให้ได้จากตรงนี้ครับแล้วก็ไปหาผลบวกของ y y คือตัวนี้ 2x กำลัง2อีกทีนะครับ เริ่มต้นตรงนี้ก่อนโซนที่ 1 เริ่มจากข้างล่างก่อนครับ นี่คือข้างล่างนะเริ่มต้นข้างล่างนะ step ที่ 1 ก่อนนะครับก็คือ4ลบ5ส่วนด้วย6ลบ x นะฮะ ก็บวกลบเศษส่วนธรรมดาแต่มันเป็นตัวแปรเฉยคอรนอก็คือส่วนนะอันนี้ควรส่วนหนึ่งนะ จากการคูณไขว้ครับเอา4ตั้งคูณ6ลบ x แล้วลบเลข5นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับก็กระจาย4เข้าไป4 6 24 4คูณ x ได้ 4x ลบกับเลข5หารด้วย6ลบ x ไป งั้นได้คำตอบเท่าไหร่นี่ได้คำตอบก็คืออะไรครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น24ลบกับ5ได้19ลบ 4x หารด้วย6ลบ x ไปโอเคไหมฮะนี่คือโซนแรกนะโซนแรกนะ แต่เนื่องจากมีการกลับเศษเป็นส่วนนะครับ มี1ส่วนเมื่อไหร่นะครับเช่นตัวอย่างคือถ้ามี1ส่วน a หาร b ให้เรากลับเศษเป็นส่วนกลายเป็น b ส่วน a นะครับตรงนี้นะนี่คือสูตรที่เราต้องรู้นะครับถ้ามีเศษส่วนนะ งั้นโซนที่2คือตัวนี้ครับโซนที่2โซนที่2นะครับโซนที่2คือ เอา3บวกกับ เศษเป็นส่วนเลยนะตรงนี้1ส่วนนี้ก็กลับเศษเป็นส่วนจาก19ลบ 4x เนี่ยหารด้วย6ลบ6ลบ x กลับเศษเป็นส่วนกลายเป็น6ตั้งลบกับ x นะครับหารด้วย19ลบกับ 4x ไปนะครับอันนี้หารนี้มา คอรนอเท่าไหร่ครับก็19ลบกับ 4x นั่นแหละนะครับคูณไขว้ไปเลยเอา3ตั้งคูณกับ19ลบ 4x มาบวกกับ6ลบ x ไป กระจาย3เข้าไปนะครับโอ้โหเนี่ย57นะฮะเอา3 4 12 x บวก6ลบ x หารด้วย9ลบกับ 4x โอ้โหนะฮะเอามาตั้งงั้นแต่ต่อ ยังไงต่อ <laughs> โอเคอันนี้ก็ได้เป็นอะไรครับลบ13ลบ 13x 57มาบวกกับ6กลายเป็น63นะอันนี้เสร็จแล้วนะโซนที่2จบละ นะเรียบร้อยนะโซนที่2นะ โซนต่อมานะครับโซนต่อมานะครับโซนที่3นี่นะฮะโซนที่3คือตรงนี้นะฮะ ส่วนที่3คือเอา1มาลบกับ2แล้วกลับเศษเป็นส่วนอีกรอบนะ ส่วนที่3นะครับเอา1มาลบกับ2คูณกับการกลับเศษเป็นส่วนอันนี้กลับเศษเป็นส่วนนะครับ กลายเป็น19เนี่ยมันเป็น2หารด้วยเศษส่วนนะก็กลับเศษเป็นส่วนเลย19ลบกับ 4x หารด้วย64ลบกับ 13x ไป โอ้โหสนุกสนานนะฮะคอนอก็เป็น63นี่แหละนะครับแล้วคูณไขว้ไปนะครับ63ลบ 13x คูณไขว้ไปก็เป็น63ลบกับ 3x เหมือนกัน ส่วนนี้เอาลบ2กระจายเข้าไปนะครับนะที่เหลือนะครับ ลบ 13x นะฮะเอา2ไปคูณได้38ลบคูณลบเป็นบวก2 4เป็น 8x งั้นตอบอะไรดี ตัวนี้ก็จะได้เป็น63มาลบกับ38มันก็จะได้25 25ลบกับอะไรครับลบ13เจอบวก8ก็กลายเป็นลบ 5x ส่วนด้วย63ลบกับ 3x ไป เสร็จยัง มาโซนสุดท้ายกับเศษเป็นส่วนรอบที่4โอ้โหกับเศษเป็นส่วนไป มันก็ได้เป็น 2x ส่วน5จับเท่ากับอะไรครับกับเศษเป็นส่วนก็เป็น63ลบกับ 3x หารด้วย25ลบกับ 5x นี่ไง จากนั้นเราก็ขอเปลี่ยนกระดาษนิดนึงนะฮะเอาโจทย์ขึ้นมา อย่างนี้ทำไงก็เดี๋ยวตัดข้ามจังหวัดนะฮะเอา5หารตลอดนะฮะเอา5หารส่วนนะ5หารส่วนตลอดนะครับ5ตัด5ตัดตัดตัดนะฮะ ก็เลยเหลือ1นะฮะนี่63ลบกับ 13x ส่วนด้วยอันนี้5ตัดเหลือ5ลบกับใครลบกับ x ไปนะครับจากนี้คูณไขว้ได้ละนะ 2x คูณกับ5ลบกับ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ63ลบกับ 33x ก็จัดการกระจายเข้าไปครับก็กลายเป็น 10x ลบกับ 2x กำลัง2โอ้โหสมการม.1 แล้วเนี่ย <laughs> โหดจัด อันนี้ก็ย้ายข้างมานะครับได้ 2x กำลัง2นะ10นะ10นะ10เป็นบวกนะย้ายไปลบนะลบ10กับลบ13ก็ไปลบอะไรครับลบ 23x นะแล้วก็บวก63จับเป็น0ไป แยก factor ออกมา อันนี้ 2x ก็คือ 2x คูณกับ x ไป63เกิดจากอะไรคูณกันล่ะ63น่าจะเป็น9763ไหม คูณกันได้63แล้วก็บวกกันได้23ก็ลองดูเอาตรงนี้เป็นเลขอะไรดี9ไหมอันนี้7ไหมเพราะนี้18 18บวก7โอ้ไม่ใช่ละอันนี้7อันนี้9ก็เป็น18 18บวก7ได้25ไม่ใช่ละ งั้นสลับเป็น9อันนี้7อันนี้9นะฮะบวกกับ14 9บวก14 23โอเคถูกต้องแล้วตรงนี้ ดังนั้น x ก็จะมีค่าอะไรครับก็จากลบจับเป็น0นะแต่ละวงเล็บจับเป็น0ไป ตัวนี้ได้9ส่วน2กับ7นั่นเองนะครับ ยังไม่จบแค่นี้เขาต้องการหาค่า y โอ้โหหาผลบวกของ y y ตัวแรกเกิดจาก x เท่าไหร่ฮะ x เป็น9ส่วน2หา y ซิ y เท่าไหร่ก็เป็น2คูณ x กำลัง2 2คูณ9ส่วน2กำลัง2ก็เป็น9ส่วน81ส่วนด้วย4ตัดงั้น y ตัวแรกตอบ81หาร2นี่คือ y ตัวแรกนะ y ตัวที่2ก็เหมือนเดิมครับ x เท่ากับอะไร x เท่ากับ 7นะ y เป็นเท่าไหร่ครับก็2คูณกับ7ยกกำลัง2 7 7 4 9 4 9 49คูณกับ2ก็เป็น98อันนี้เป็น 40.5 ดังนั้นนะคำตอบนะครับผลบวกคำตอบนะฮะผลบวกของ y ได้เท่าไหร่ก็เอา98มาบวก 40.5 ได้ 138.5 นั่นเองโอเค